เรื่องนี้หลายคนตั้งคำถามนะคะเฟิร์นเองได้ยินตอนแรกเนี่ยก็คุยกับพี่ทำคอนเทนต์เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นคาซัคสถานนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ยินว่าเขาเป็นประเทศที่อยู่
อืม
top rank นะคะของประเทศที่เดินทางเข้ามาไทยมากที่สุดนะคะโดยเฉพาะในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่ติด top 5 เลยด้วยซ้ำนะคะจะเป็นมาเลเซียเป็นจีนเป็นเกาหลีใต้อินเดียรัสเซียนะคะแต่ทำไมถึงเป็นคาซัคสถานนะคะต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ค่ะเราเห็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็เป็นกลุ่มหลักเลยที่มาเที่ยวไทยแล้วก็เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะราว
อืม
30% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดในช่วง pre-covid นะคะ 40 ล้านคนนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นจีนก็ปาเข้าไปแล้ว 11 ล้านคนนะคะเราก็เลยเห็นมาตรการท่องเที่ยวเนี่ยที่ฟรีวีซ่าถ้าเป็นจีนก็ไม่แปลกใจค่ะแต่คำถามคือเมื่อ 13 กันยายนที่ผ่านมานะคะที่การประชุมครม.คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็พูดถึงมาตรการฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวทั้งจีนแล้วก็คาซัคสถานนะคะเป็นเพียง2ประเทศเท่านั้นนะคะเกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไปก่อนโควิด -19 ค่ะในช่วงปี 2018 เนี่ยคาซัคสถานเดินทางมาเที่ยวไทย 58,129 คนเท่านั้นเองนะคะถามว่าเยอะแค่ไหนคิดเป็นประมาณ 1% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดในปีนั้นซึ่งก็ต้องยอมรับว่าคาซัคสถานมาไทยว่าน้อยแล้วนะคะไทยไปคาซัคสถานยิ่งน้อยค่ะ 516 คนตลอดทั้งปี 2018 นะคะแต่อย่างไรก็ตามคาซัคสถานเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าไทยถึง 5 เท่านะคะแล้วก็มีขนาดนะคะตัวพื้นที่เนี่ยเป็นอันดับ 4 ของเอเชียค่ะรองจากรัสเซียจีนแล้วก็อินเดียวันนี้ The Standard Wealth ก็เลยเดี๋ยวพามาดูกันสักหน่อยนะคะว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลถึงมุ่งเป้าดึงดูดนักท่องเที่ยวจากคาซัคสถานนะคะคำถามคือทำไมต้องเป็นคาซัคสถานเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่หลายคนไม่ค่อยคุ้นนะคะย้อนกลับไปปีที่แล้วค่ะปี 2022 นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะที่เดินทางมาจากต่างประเทศนั้นก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่อยากจะให้โปรโมทกลุ่มคนเอเชียกลางค่ะจะได้ขยายฐานให้กว้างขึ้นเพราะว่าถ้าเราไปพึ่งพากลุ่มเดิมๆเศรษฐกิจเขาก็เริ่มเห็นทรงแล้วว่าจะชะลอตัวอาจจะได้รับผลกระทบครม.นะคะก็เลยประกาศนะคะเหมือนกันบอกว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจากคาซัคสถานเดินทางเข้าไทยปีนี้นะคะข้อมูลถึง 10 กันยายนเนี่ย 180,000 คนซึ่งถือว่าสูงแค่ไหนเมื่อสักครู่เราบอกแล้วประมาณสัก 58,000 คนนะคะแปลว่า 8 เดือนก็สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วเกือบๆ 1 เท่าทีเดียวนะคะแล้วก็ตลาดเนี่ยก็ยังเห็นว่ามีดีมานด์จากกลุ่มนี้ชัดเจนขึ้นกระทรวงมหาดไทยพอประกาศฟรีวีซ่าปุ๊บนะคะก็ทำให้หลายคนจับตาอย่างใกล้ชิดทีเดียวคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกเหมือนกันบอกว่านักท่องเที่ยวคาซัคสถานเนี่ยที่น่าสนใจคือ 1 เขาใช้เวลาพักผ่อนอยู่ในประเทศไทยนาน 2 คือมีกำลังซื้อสูงนะคะซึ่งตัวเลขเฉลี่ยปี 2019 เนี่ยนักท่องเที่ยวคาซัคสถาน ถือว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะสูงกว่ากลุ่มอื่นที่ 4,365 บาทต่อวันนะคะแล้วก็พักผ่อนที่ไทยเฉลี่ยนานด้วย 14 วันนั่นเองค่ะ ชาวคาซัคสถานมีกำลังซื้อสูงเพราะอะไร เพราะว่าหลังจากประกาศอิสรภาพจากสหภาพโซเวียตนะคะ เนื่องจากปี 1991 ที่โซเวียตเขาล่มสลายไปเนี่ย คาซัคสถานนะคะเขาพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้เอื้อต่อการลงทุนมากขึ้น ข้อได้เปรียบนี่มีหลายด้านด้วยกัน ด้านแรกเลยนะคะ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในภาพของการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ ที่พึ่งพาการส่งออก คาซัคสถานเนี่ยเขามีน้ำมันเป็นสินค้าส่งออกหลักนะคะ ที่มีปริมาณมากอันดับ 2 ในบรรดา 15 รัฐ หลังจากสหภาพโซเวียตทั้งหมดนะคะ คือ Post Soviet State นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นกลไกหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของคาซัคสถานค่ะ นอกจากนี้ไม่ใช่มีแค่น้ำมันนะคะ มีก๊าซธรรมชาติ มีแร่ยูเรเนียม แล้วก็ธาตุอื่นๆด้วย คิดเป็น 58% ของการส่งออกทั้งหมดจากรายงานของ International Trade Administration ของสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดในปี 2022 นะคะ World Nuclear Association เนี่ยบอกว่าคาซัคสถานเป็นผู้ผลิตแร่ยูเรเนียมรายใหญ่ที่สุดในโลกทีเดียวค่ะ ผลิตได้เป็น 3 เท่าของผู้ผลิตอันดับ 2 อย่างแคนาดา พูดง่ายๆคือนำโด่ง แล้วก็ไม่เห็นฝุ่นเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ถือว่าตอนนี้เราเห็นความต้องการแหล่งพลังงานทางเลือกในบางประเทศ ลดการพึ่งพิงจากรัสเซีย เพื่อจะเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วยจึงคาดกันว่าตัวเลขความต้องการแร่ยูเรเนียมที่ 65,650 ตันในปีนี้จะเพิ่มขึ้นอีก 28% ในปี 2030 ค่ะ หรือว่าเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวจากปริมาณเดิมของปีนี้เนี่ยนะคะ ในปี 2040 นั่นเอง คาซัคสถานก็เลยมีแนวโน้มจะได้รับประโยชน์จากเทรนด์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตแร่ยูเรเนียมรายใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเอง อันนี้คืออย่างแรกคือความโดดเด่นด้านทรัพยากรนะคะ ทั้งแร่ยูเรเนียมแล้วก็น้ำมันรวมถึงธาตุอื่นๆด้วย อย่างที่2คือเรื่องของตำแหน่งค่ะคือคาซัคสถานเนี่ยเขาเป็นศูนย์กลางโลจิสติกแห่งใหม่ในการค้าแล้วก็การขนส่งสินค้าของภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะกับจีนที่เป็นตลาดใหญ่แล้วก็กำลังเติบโต รวมถึงไปเชื่อมเอเชียใต้ด้วยสู่รัสเซียกับยุโรปในยุโรปตะวันตกนะคะ ด้วยถนนทางรถไฟแล้วก็ท่าเรือสู่ประเทศในแถบทะเลแคสเปียนอีกด้วยค่ะและแม้ว่าสภาวะสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยจะทำให้ supply chain ของคาซัคสถานสะดุดไปบ้างนะคะ แต่เศรษฐกิจของคาซัคสถานเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าในช่วงปี 2022 ครึ่งปีเนี่ยเขาก็ยังโตได้ 4.6% ส่วนปีนี้ IMF คาดว่าเศรษฐกิจคาซัคสถานนะคะจะโตได้ 4.3% นะคะ นั่นเท่ากับเขาเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลางนั่นเองค่ะ ที่เล่าไปทั้งหมดนะคะก็คือการเฟื่องฟูของธุรกิจน้ำมัน เรื่องของตัวแร่ยูเรเนียมที่ supply เนี่ยนะคะที่อยู่ที่คาซัคสถานมากที่สุด แล้วก็ demand จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในปี 2040 เนี่ยก็ผลักดันให้คาซัคสถานมีโอกาสที่จะมีรายได้สูงขึ้นกำลังซื้อก็สูงไปด้วยค่ะ ย้อนกลับไปปี 2021 นะคะประชากรเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 24,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี แต่ถ้าดูไทยเนี่ยอยู่ที่ 18,800 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะคะ ก็คือมากกว่าไทยราวๆสัก 5 ถึง 6,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีทีเดียวตามข้อมูลของทาง World Bank นะคะ อย่างไรก็ตามชนชั้นกลางเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นในชาวคาซัคสถานก็ทำให้เขามีโอกาสที่จะซื้อสินค้าคุณภาพดี มีราคาสูง แต่ที่ต้องจับตาก็คือกลุ่มของคนที่ได้รับอานิสงส์จากราคาพลังงานจากความต้องการแร่ยูเรเนียม อาจจะกระจุกตัวกับคนบางกลุ่มนะคะ คือไม่ได้กระจายเม็ดเงินเนี่ยไปอย่างเท่าเทียมให้กับคนทั้งประเทศ ดังนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญของคาซัคสถานก็คือความเหลื่อมล้ำนั่นเองค่ะ โดยชาวคาซัคสถานกว่า 15.5% เนี่ยยังเผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างยากจนหรือว่าเป็นคนจนนะคะแล้วก็ยังมีคอร์รัปชันที่เป็นปัญหาที่ต้องถูกแก้ไขอย่างจริงจังโดยรัฐบาลให้คนเนี่ยจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็นำไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงขึ้น ส่วนการท่องเที่ยวนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราตัดสินใจอนุมัติฟรีวีซ่าให้กับประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในเอเชียกลางรายนี้นะคะ ก็น่าจะมาจากการที่นโยบายภาครัฐเขาประเมินแล้วนะคะว่าถ้าเขาเนี่ยดึงดูดชาวคาซัคสถานที่มีกำลังจ่ายเพียงพอให้มาประเทศไทยในช่วงหน้าหนาวของเขาให้มาหนีหนาวที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะสามารถทำให้เขาเนี่ยอยู่ในไทยได้นานแล้วก็ที่สำคัญคือใช้จ่ายต่อหัวสูงก็แปลว่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยที่มากขึ้นด้วยนะคะท้ายที่สุดตัวเลขนี้เป็นการคาดการณ์นะคะว่าจะทำให้เราเห็นอานิสงส์จากชาวคาซัคสถานนะคะก็ต้องจับตาตั้งแต่วันนี้เลย 25 กันยายนนะคะต่อเนื่องไปอีก 5 เดือนนะคะถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะว่ายอดนักท่องเที่ยวของคาซัคสถานจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะ ทำให้ส่งผลบวกนะคะต่อภาพเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่มีสัดส่วนราว 12% ของ GDP แล้วก็หนุนมายังภาคบริโภคที่มีสัดส่วนราว 60% ของ GDP ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะรวมถึงจีนด้วยเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มหลักของเราเลยนะคะในช่วงเทศกาล Golden Week ที่กำลังจะมาถึงในต้นเดือนตุลาคมค่ะพี่วิทย์คะ
ครับพูดถึงคาซัคสถานหลายคนตั้งคำถามแล้วมันอยู่ตรงไหนวะนะฮะเราไปดูนะครับแผนที่ โซเวียตเดิมนะครับที่มี15รัฐเนี่ยรัฐที่มีชื่อว่าสถานทั้งหมดมีอยู่5ประเทศด้วยกันนี้นะครับอยู่ทางตอนใต้ใกล้ทะเลแคสเปียน5ประเทศนี้ใหญ่ที่สุดเลยก็คือคาซัคสถานอีกหลายประเทศบางคนบอกจำชื่อไม่ได้เพราะชื่อคล้ายกันหมดนะครับก็จะมีคาซัคสถานอุซเบกิสถานคีร์กิสถานทาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานนะครับ5ประเทศนี้ใหญ่มากแต่คาซัคสถานใหญ่สุดใหญ่กว่าประเทศไทย5เท่าตัวนะครับประเทศไทย 500,000 ตารางกิโลเมตรของเขา 2.7 ล้านตารางกิโลเมตรด้วยนะครับแล้วก็ยูเรเนียมเมื่อสักครู่ที่ถามว่าตกลงแล้วมันเอาไปทำอะไรนะครับยูเรเนียมมี2ไอโซโทป239และ235มีเอาไว้ใช้ในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูสำหรับโรงไฟฟ้าทั่วโลกเลยนะครับที่ใช้เตาปฏิกรณ์ปรมาณูเช่นกรณีฝรั่งเศสแบบนี้ยูเรเนียมสำคัญมากมายมหาศาลนะครับและที่ยุโรปเองไม่มีก็เลยจำเป็นต้องมีการนำเข้าจากที่นี่นะครับรัสเซียเองก็ต้องนำเข้าดังนั้นถือว่าเป็นประเทศใหม่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 1991 เท่านั้นเองดังนั้นคนที่อายุเท่าผมจะบอกว่ามันเป็นประเทศหรือเปล่าเป็นนะครับมันเพิ่งเป็นหลัง 1991 เท่านั้นแหละครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ